เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ มีประเด็นจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการสื่อสารการเมืองของพรรคเพื่อไทย มาแถลงอยู่ สามสี่ ประเด็นด้วยกันนะครับในวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เรื่องแรกนะครับ เป็นกรณีที่ศาลปกครองสูงสุดนั้นได้มีคำตัดสิน กับการออกคำสั่งย้าย นายถวิลเปลี่ยนศรี อดีตเลขาธิการสมช.ในขณะนั้นเนี่ยนะครับย้ายออกจากตำแหน่งเลขาสมช.เนี่ยไม่ชอบ และก็ให้คืนตำแหน่ง ให้กับนายถวิลภายใน สี่สิบห้า วันนะครับ ขอเรียนว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเคารพ การตัดสินของศาลปกครองสูงสุดนะครับ แต่ก็ขอเรียน เพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่ารัฐบาลนี้เนี่ยมีสิทธิ์อันชอบธรรม ที่จะเลือกคนที่เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่า จะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความบริสุทธิ์ใจจริงใจ ต่อรัฐบาลและประเทศชาติเข้ามาดูแลงานด้านความมั่นคง ซึ่งเป็นงานสำคัญของชาติ ได้อย่างดีที่สุด เมื่อวานนี้นายสุเทพก็ปราศัยไว้นะครับว่า นายถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยเป็นเหยื่อของระบอบทักษิณ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด เพราะถ้านายถวิลเป็นเหยื่อของระบอบทักษิณจริงเนี่ย พลโทภราดรพัฒนถาบุตร พลโทสุรพลเผื่อนอัยกา ก็จะต้องเป็นเหยื่อของระบอบอภิสิทธิ์เช่นกัน เพราะว่า ก่อนที่พลโทภราดรจะมาเป็นเลขาสมชนั้น ก็เป็นรองเลขาสมชเคยถูกย้าย ไปประจำสำนักนายกเหมือนกัน ในขณะที่พลโทสุรพลก็ถูกย้ายในแบบเดียวกันนี้ ซึ่ง คนมาวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะ ที่ไปของนายถวิลเปลี่ยนศรี ทั้งที่จริงๆแล้วก่อนที่นายถวิลจะมาเนี่ย ระบอบอภิสิทธิ์ ก็ใช้วิธีการในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้น การพูดดังกล่าวนั้น เป็นการพูดที่สองมาตรฐาน และขอตั้งคำถามต่อไปนะครับว่าแล้วนายถวิลจากนี้ไปเนี่ย จะกลับมานั่งทำงานร่วมกับรัฐบาลได้อย่างไร โดยเฉพาะถ้ากลับมาเนี่ยก็คงจะทำงานด้วยความยากลำบาก เพราะนายถวิลเนี่ยประกาศตัวชัดเจน ทำตัวเป็นคอหอยลูกกระเดือก กับนายสุเทพนายอภิสิทธิ์ อยู่ในสอช มีคำสั่งกระชับพื้นที่ มีคนเสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพบาดเจ็บกว่า สองพัน เพราะฉะนั้นจึงขอเรียน นายถวิลนะครับ ว่าไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือ รีบจะกลับมาช่วยงานรัฐบาล เอาเวลาที่เหลืออยู่ระหว่างนี้ให้โอกาสรัฐบาลได้มีเวลาปรึกษาหารือเตรียมการในข้อกฎหมายและหลักปฏิบัติต่อไป ระหว่างนี้นายถวิลก็เอาเวลาไปขึ้นเวทีกปปส ซึ่งเป็นงานระเบียบปฏิบัติประจำที่นายถวิลทำอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมตัวสู้คดี ในการสลายการชุมนุมนั้นจะดีกว่า และในโอกาสนี้ครับพรรคเพื่อไทย ขอชื่นชมและขอให้กำลังใจ พลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาสมชคนปัจจุบัน ให้ท่านได้ทำงานต่อไป แม้ในวันนี้ในตำแหน่งเลขาสมชหรือในอนาคตจะไปอยู่ตรงไหนก็ตามนั้น ถือว่าท่านเป็นบุคคลที่เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับรัฐบาลและก็ประเทศชาติ มีผลงานสำคัญมากมาย ทั้งงานด้านความมั่นคงภายใน งานการเปิดเวทีพูดคุยเจรจาสันติภาพกับกลุ่มขบวนการก่อความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมความถึงเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติงานร่วมกับสรส ดังนั้น พรรคเพื่อไทยก็ขอให้กำลังใจ พลโทภราดรพัฒนถาบุตรให้ได้ทำงานต่อไป รวมความถึงหากไปอยู่ในตำแหน่งใดที่เหมาะสมที่รัฐบาลหรือนายกจะพิจารณานั้นก็ขอให้กำลังใจให้ทำงานอย่างดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ